เจ้าหน้าที่ควบคุมไฟไหม้บ่อฝังกลบขยะเทศบาลนครภูเก็ตให้อยู่ในวงจำกัดได้แล้วนะคะหลังจากเกิดไฟไหม้ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาส่วนการแก้ไขปัญหาขยะที่ล้นเตาเผาเพราะว่าตอนนี้มีอยู่เพียง1เตาและบ่อฝังกลบก็ไม่เพียงพอทางจังหวัดภูเก็ตเตรียมสร้างเตาเผาขยะแห่งที่2ค่ะหลังจากครม.สัญจรครั้งที่ผ่านมาอนุมัติงบประมาณ40ล้านบาทในการแก้ไขปัญหาขยะ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลนครภูเก็ตเข้าฉีดน้ำเพื่อควบคุมไฟไหม้บ่อฝังกลบขยะบ่อที่ 4 เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะเพื่อให้ไฟไหม้อยู่ในวงจำกัดโดยมีรถตักขยะขึ้นมาจากชั้นใต้ดินเพื่อให้น้ำซึมลงไปดับไฟที่คุกกรุ่นอยู่ชั้นใต้ดินขณะนี้สามารถควบคุมให้อยู่ในวงจำกัดได้แล้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตบอกว่าสถานการณ์ไม่น่าเป็นห่วงเพราะว่าหลุมฝังกลบที่เกิดไฟไหม้เป็นหลุมขยะเก่าขณะนี้สั่งให้เจ้าหน้าที่เฝ้าระวังแล้วก็ฉีดน้ำเลี้ยงบ่อขยะอย่างต่อเนื่องเพื่อป้องกันไฟปะทุขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะคะเพราะว่าในพื้นที่อากาศร้อนจัดแล้วก็มีกระแสลมพัดต่อเนื่อง
ส่วนเรื่องของการแก้ไขปัญหาขยะภูเก็ตที่ตอนนี้มีปริมาณเพิ่มขึ้นจนเตาเผามีไม่เพียงพอนะคะเพราะว่ามีเพียงแค่เตาเดียวจังหวัดก็เตรียมสร้างเตาเผาขยะแห่งที่2หลังจากที่ประชุมครม.สัญจรครั้งที่ผ่านมาที่จังหวัดระนองอนุมัติงบประมาณ40ล้านบาทมาแก้ปัญหาขยะภูเก็ตก็คาดว่าเตาเผาแห่งที่2จะใช้เวลาประมาณ18เดือนการก่อสร้างก็จะแล้วเสร็จนะคะและขอความร่วมมือประชาชนและนักท่องเที่ยวที่จะทิ้งขยะควรจะคัดแยกก่อนแล้วก็ไม่ควรทิ้งขยะอันตรายจำพวกขวดสเปรย์ขวดน้ำหอมกระป๋องแก๊สเพราะว่าอุปกรณ์เหล่านี้ถ้าทิ้งรวมกันพอเกิดความร้อนจะทำให้เกิดเปลวไฟค่ะ
เดิมว่าจะ3ปีก็บอกว่า18เดือนก็คือปีครึ่งจะให้แล้วเสร็จนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะฉะนั้นเราก็จะ ตรงบริเวณที่เผาตรงนี้จะได้ไม่โหลดมากนักนะครับอันนี้ก็ ฝากพี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตนักท่องเที่ยวด้วยนะครับในเรื่องของขยะ นะครับอยากให้ โดยเฉพาะครัวเรือนนะครับช่วยกันคัดแยกขยะด้วยก่อนทิ้งนะครับขยะเปียกแยกไว้ต่างหากโดยเฉพาะอย่างยิ่งขยะอันตรายก็คือพวกสเปรย์ต่างๆนะครับ
ปัจจุบันขยะจังหวัดภูเก็ตถูกส่งเข้าเตาเผาเฉลี่ยวันละ 1,000 ตันแต่ว่าความสามารถของเตาเผาที่มีอยู่เพียงเตาเดียวสามารถเผาได้เพียง750 ตันทำให้ขยะที่เหลือต้องนำไปฝังกลบในบ่อขยะของเทศบาลนครภูเก็ตซึ่งมีอยู่ 5 บ่อปัจจุบันบ่อขยะทั้ง 5 บ่อก็มีปริมาณขยะ 700,000 ตันและทุกบ่อก็มีขยะสะสมเต็มหมดแล้วค่ะ